I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, 'cause we're in demand.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Lauriel กับ spell XQ นะครับผม spell นี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยไม่ขาด damage อย่างแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดเราฆ่าได้เนี่ย spell มันจะลด cooldown เหลือแค่ 10 วินะครับ และถ้าเกิด fight นั้นเนี่ยเป็น fight ยาว ผมบอกเลยว่าเราจะได้กด XQ เนี่ยถึง 2 รอบหรือ 3 รอบได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดถามว่า spell ที่ดีที่สุดของ Lauriel เนี่ยมันก็ต้องเป็น Purify อยู่แล้วนะครับผมก็คือ spell ล้างนะ แต่ว่าผมอยากเล่น XQ นะครับผมอยากเล่น damage นะ ปลาหมึกเข้าไปโซนให้แล้วครับผมตรงนี้เราอย่าทำให้เพื่อนผิดหวังครับเข้าไปแย่งปูมาให้ได้ครับผม ระวังมาหลอดปาดด้วยนะครับ โดดโซนให้เพื่อนหน่อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนเจ็บก็อุ้ยแต่เพื่อนก็รักเรานะ เราอาจจะ รับช่วยเพื่อนนะครับ หลบครับผม ยูสองเนี่ยกดดีๆอุ้ย แรงนะแรงนะ ลิงน่าจะขี้นะผมว่า แล้วไปสุดไง ไหลต่อเข้าไปที่บูครับ ถ้าผมได้บูนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า พี่คีล่าเขามาแล้วครับแต่ลิงเรากดผนิตล้านไปได้ครับผมอย่างแม่นยำสวยงามครับแล้วเวทป่ายับยับครับผมก็ไหลต่อเข้าข้างล่างได้นะ คือผมไปเอาชัวร์ที่ตรงกลางดีกว่าผมอยากได้เลเวล 4เอามาเล่น fight มังกร ลิเลียไม่4นะขาดอีกนิดเดียวครับผม ลิงยังดักอยู่ทุกคน <laughs> โอ้โหผมว่าไม่น่าจะดีแล้ว เอลสูเราตายครับ รับให้เพื่อนครับผม ลำครับ ไอ้แล้วเหมือนผมจะหลุดเดี่ยวครับผมตรงนี้ ฝั่งนู้นอาจจะ ตีมังกรกันแล้วนะ พวกเรานี่อาจจะต้องไปเล่นตรง dark แทนนะครับผม วิ่งไปมังกรตอนนี้ก็น่าจะแบบเขาจะตีตายกันหมดแล้วอะทุกคนไปก็ไม่น่าจะได้อะไรแล้วครับ แล้วข้างบนคอมโบคอมจอยครับผม เก็บทางด้านของไบค์ไปได้ครับ เราไม่ต้องไปช่วยเพื่อนตีก็ได้นะ เพราะว่าสองคนนั้นเขาตีกันไวอยู่แล้วครับ ส่วนเราเนี่ยมาหาข้อมูลให้เพื่อนครับ มายึด L ซ้ายให้เพื่อนเนาะ แบบใครเดินเข้า L มาคือเพื่อนจะได้เห็น ลิเลียโชว์กลางครับ offlane เขาน่าจะเพิ่งเกิดนะ เราเห็นมาหลอดทุกคนเรายัดเลย ติไล่เลยครับผมโอเคได้ flick ครับ สวยอยู่นะ ได้ flick แล้ว ยังไง flick ก็ cooldown นานกว่า ulti ครับ อ้าวไอหมอนี่ยังกลับมาเหรอ XQ ไปดี ว่าสวยเลย XQ แป๊บเดียว cooldown กลับมา เราเล่นเป็นบูล cooldown ด้วยเนาะมันก็จะลด cooldown skill Challenger นะ ถ้าได้ XQ มันก็ cooldown ไม่ถึง10วิแล้วครับ ลิเลีย skill 1ผมแรงอยู่นะเนี่ย ข้างบนเราก็โดนทำคืนไปเหมือนกันเนี่ยผมรอบแรกคือเราไปทำเขาครับ รอบ2เขาก็มาทำเราต่อ
People only see those who come to me to help
ลิเลียเห็นผม
see the
ไล่เลยครับผม
die
ทำให้อยู่นะ ผมไม่โดน damage จากลิเลียนะ แต่ว่ามันโดน stun อยู่นะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยมันยังโดน stun skill 2ของลิเลียนะขณะผมกด2หลบแล้ว แล้วก็โดนป่าจากมาหลอดไปอย่างแรง ปลาหมึกเราหมุนอยู่ หมุนอยู่
Shadow.
<laughs> รอจังหวะ รอจังหวะ ฝั่งนู้นก็เหมือนจะรอ creep mage นะ
But only one heart.
อู้ สวยเบ่งกล้ามโชว์ไป แล้วพอแล้วมั้ง เอาอีกเหรอ เจ๊พอแล้วสวยแล้วสวยแล้ว มาหลอดมาครับ กระโดดหลบปาด โดนอยู่ดีนะ โดดหลบอีกหนึ่งที เฮ้ย ปาดมันเหมือน delay นะ แต่ผมยังลำอยู่ไงตรงนี้ ไอ้มันเหมือนแอนิเมชันมันไปแล้วนะ แต่ทำไมผมยังโดน damage อยู่วะทุกคน ไม่สวยเลย หลบปาดสักรอบไม่ได้เลย กลางได้อยู่ครับ แต่ป้อมล่างแตกไปแล้วนะตรงนี้คือ carry อยู่ๆก็ทิ้งป้อมล่างมานะ ต้องได้ป้อมกลางคืนนะ
Lies in
ไม่งั้นไม่คุ้มนะครับผมแต่ถ้าได้ป้อมกลางนี่คือคุ้มมากเลย ผมลงไปปิดได้นะอีลิน แต่เหมือนหมึกจะไม่ได้ปิดด้วย เพราะงั้นผมไปเคลียร์ creep แล้วกันนะ
Cat dance.
มีการดวลปืนกันอยู่ตรงนั้นครับผม ระหว่างเอลสูกับอีลินครับ
Down.
เอลสูก็ไม่น้อยหน้าครับ ยิงโดนเหมือนกัน ผมรับเลนกลางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปช่วยเพื่อนนะครับ โอเค มาหลอดช็อกแล้วนะเราเห็นข้อมูล อย่างนี้น่าจะโดนครับ ปิดครับ อุ้ยอุดสตัน
There is a mountain
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
miles, all with
ไอ้ผมไม่รู้ผมโดนสตันจากอะไรนะเมื่อกี้นี้ทำไมผมแบบเหมือนยืนนิ่งๆอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลิเลียเหรอดูไม่ทันเหมือนกันครับ แต่ลิเลียเหมือนอยู่ไกลนะ เพื่อนเปิด dark ครับ เราหาข้อมูลให้เพื่อนเหมือนเดิม
Illusory.
mage มันไม่ใช่ตัวตี object อยู่แล้วเนาะยิ่งเป็น mage อย่าง Lauriel ด้วย มาโซนคนดีกว่าหน้าที่ mage หลักๆเลยคือโซนคนอะไม่ให้คนแบบเข้ามาแย่ง object ที่เพื่อนเราตีง่ายๆ wave มาก็เคลียร์ครับไม่ต้องเดินเยอะครับผม รอเดินแบบตอนที่มันสำคัญจริงๆอะ ไม่ต้องแบบเดินตลอดแล้วก็ไม่ได้มารับเลนมันจะทำให้เราจนนะ
Bless you.
ผมได้เป็น Frost Guard แล้วทุกคน โอ้ข้างล่าง เปเลสเจ็บตายไปเหรอแล้วทีมเราเหมือนจะเอา2 buff นะครับ เราเอาได้ด้วยนะเป็นลิงไงลิงมันตี object แรงอยู่แล้วว่ามันคือมันขี้อ่ะแล้วมันมีดูดเลือดด้วยมันคือมันก็ไม่ได้กลัวส่วนมากลิงใส่ rune ดูดเลือดกันมาอยู่แล้วนะครับ
No need for prayers.
ผมต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบไปช่วยข้างล่างนะเนี่ย ถ้าผมไปทัน
Thousand
มันก็จะได้อยู่ แต่ชิ้นต่อไปเราเล่นเป็นอาโกนี่ครับเอา damage แล้วก็ลด cooldown เอาเลือดด้วย ขอหน่อยแล้วกัน เอ็กคิวเลยเอาชัวร์ ไหลต่อไปที่ไบครับ หนุ่มไบ หนุ่มไบเหลือ ulti ครับโดดเรียบร้อย สวย ถือว่ามาเก็บสวยครับเราเสียไปแค่เอลสูนะ โทษทีล้างพึ่งมาอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
No need for prayers.
อุ้ยคีร่ามา โดดสวน โดด หยึง ไอหยึง ไอหยึงอีกหนึ่งที <laughs> คีร่าทำอะไรเราไม่ได้นะ
Step of the dance.
ถ้าเกิดเราโดด skill 2ไม่พลาดอ่ะ เราก็จะไหวอยู่แหละแต่ถ้าเกิดเราโดด skill 2พลาดอ่ะ skill 2มันจะ cooldown นานนะ ต้องระวังเลยอ่ะเราอย่าไปโดดใส่คีร่าตอนที่คีร่ามันกด skill 2อันนี้คือต้องเดาจังหวะเอาอ่ะ
Cat dance.
ถ้าเกิดกดตรงกับที่คีร่ามันกด2ก็นั่นแหละทุกคน skill 2เรา cooldown นานมานี่เราแพ้คีร่าได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดมีตัวแข็งก็ยังได้ลุ้นครับ
To the cries on the battlefield.
แต่ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นแข็งแล้วเอามาไว้หลบพวกปาดมาหลอดด้วยแล้วก็หลบคีร่าเหยียบหลบพวก combo ลิเลียด้วยนะ
No need for prayers.
เล่นให้เพื่อนครับ ตายอุ้ยไม่ตายมันกด ulti แต่ผมระเบิด stack รัวๆโอ้โห ขอโดดอีกทีนึง โอ้ยถ้าเกิดมีแข่งนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้คีร่ามันดิ้น
Illusory cat's shadow.
ไบเลนล่างข้างบนเยอะ ปิดพุ่มก่อนครับกีล่าไม่แน่ใจว่าเห็นผมป่ะ ให้ผมเอามาหลอดได้นะปิดเลย ว่าเจอคีล่ายังไงเพื่อนก็น่าจะช่วยทันแล้วเราไม่น่าจะตายไวขนาดนั้น
Everyone. And you? Are you here for victory as well?
หรืออีกอย่างหนึ่งครับจะสู้กับคีล่าเนี่ยให้สู้ตอนมี creep ถ้าเกิดคีล่ามันหลบได้เนี่ย skill 2เรามันก็จะไปโดน creep ทุกคนคือ เราก็จะได้ลด cooldown อยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดแบบไม่มั่นใจกับตอนที่แบบสู้เดี่ยวๆก็เดินหา creep ก็ได้ครับ
But did you not see the
ลำให้เพื่อนครับค้ำให้เพื่อนครับผมก็ไหลออกมาครับ ลำในป้อมจังหวะนัวๆอย่างเงี้ยอุ๊ย เอาไปให้ตาย XQVD ลำจะผมจะบอกว่าลำในป้อมจังหวะนัวๆเนี่ยเป็นอะไรที่ ฝั่งนู้นจะรับมือยากนะเพราะว่าเราจะเข้ากันหลายคนน่ะถ้าเขามัวห่วงแบบโฟกัสเพื่อจะขัดเราเงี้ยเขาก็จะโดนเพื่อนเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปลำในป้อมแล้วเพื่อนไม่โถมอันนี้ก็ <laughs> ตามระเบียบครับผม มาหลอดนี่มันห้าวหาญนะมันจะไล่ฆ่าเอลสูผมจนตายเลยเหรอ
10,000 Is not for dance, but desire.
เดินมารับแล้วเพื่อน
Cat dance. Prayers. Beneath the mask
โอ้
lies
เจอเวเลส solo queue เลย
my
เอา dark ไหมหรือว่าไงคุม dark ได้นะ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ ลิเลียเหมือนว่าจะไปทำเอลสูเจ็บด้วยนะทุกคน
Cat shadow.
แต่เอลสูมีดูดเลือดนะหาเล่นกับ creep ได้อยู่
Prayers.
ปลาบึกโดดเข้าไปค้ำครับเพื่อซื้อ skill
The war
ลิงตี dark มาแล้วสวยเลย
Death can awaken
อีลินเขาพยายาม skill โซนเราไว้นะเอ้ย
Cat dance.
มาไงเนี่ย <laughs> ไม่มีคนไปดันบนให้แต่ไม่เป็นไรดันกลางเลยละกันทุกคน ออินออิน
Shadow.
มาหลอดช็อกแล้วด้วย เอ้ยลิเลียอุ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ โดดหนึ่งกดแข็งหลบ ก็ถอยมาก่อนโอ้โห ลิเลียช็อตเมื่อกี้นี้ flicker มา skill ติด creep ครับผม
Prayers.
เป็นผมนี่คือเศร้าอยู่นะอุตส่าห์ flicker มาแต่ว่าไม่พ้น creep ครับผม <laughs> ลิงบอกว่าลำโหดมากนะอุ้ยมีคนชมหมดทุกคนบอกสุดๆ love เลย <laughs> ขอบคุณนะครับ
Everyone desires to win the war, yet no one pays heed to the cries on the battlefield.
ผมว่าถ้าได้อีกสัก fight เนี่ยเราอาจจะจบได้นะเกม จีบกันไกลๆได้ไหมอะไรอะ
The gaze from the high hall,
เฮ้ย อะไรเนาะ
my path
หมายถึงจีบใครเนี่ยจีบลอเรียว
desire.
ไม่น่าจีบผมนะผมเป็นผู้ชายนะครับ <laughs> ทำไมต้องเว้นวรรคอะใช่ไหมเหนื่อยไหม พิมพ์เว้นวรรคอะเหนื่อยปะ
Your wishes will come
เพื่อนเรากำลังมาไฟท์ ผมจะไปทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ เอ้ย โอ้โหแรงแรงแรงจัดเลย
Thousands of
โอ้ผมอย่างแรงอะ
This is only
ไปตายไปแล้วนะโอ้ลิงสวย ไปทำเลนล่างก่อนดีกว่าทุกคน ว่าแต่ตัวนี้คือ พอเรามีเป็นมงกุฎมาแล้วนี่ damage แรงจัดครับ ลอเรียวเนี่ยยิ่งพลังเวทเยอะเนี่ยการระเบิด stack เนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะ แล้วระเบิด stack เนี่ยมันสามารถระเบิดหมู่ได้นะทุกคนยิ่งยืนติดๆกันเนี่ย stack มันทับซ้อนกันด้วยนะคือแรงด้วยนะครับ damage เพราะงั้นเนี่ยเจลอเรียวเนี่ยพยายามอย่ายืนเบียดกันนะครับเพราะว่าถ้ายืนเบียดกันนี่
Elusive.
damage โคตรจะเวอร์นะ เลือดนี่คืออาจจะหมดหลอดได้ในแป๊บเดียว เดี๋ยวผมรอดักอีลินนะตอนที่อีลินเขาแบบเดินผ่านเส้นนี้หรือว่า
You one.
ตี creep ตัวนี้ ไบร์ทตีอุ๊ย ขอลองเถอะไบร์ท
The dance
ขอลองหน่อยนะ ผมมีตัวแข็ง
Illusory cat's shadow.
หลบมาหลอดป่าไปหนึ่งที สวยงาม โอ้ไบร์ทหายอย่างไวอะ damage เราแรงเกิน
Cat dance.
ขอบูเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ
No need for prayers.
ขอเหอะโอเคสวยอุ๊ยลิเลียโป๊ก2นะครับ ผมว่าถอยก่อนดีกว่า เราไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ ผมไม่มีตังค์พอที่จะเปลี่ยนซื้อ สร้อยเขียวด้วยนะสร้อยเขียวมันดีเลือดได้ หรือว่าจะไปขึ้นเป็นคาถาดูดเลือดก็ได้นะถ้าเกิดมันมี creep ให้ตี
Bless you.
แต่แง่คือ creep หมดแบบเนี้ยคือผมว่าขึ้นสร้อยเขียวได้เอามารีเลือดแล้วก็ค่อยขายทิ้ง หรือจะเล่นสร้อยเขียวแทนบูทไปเลยก็ได้นะเอาลด cooldown แล้วก็เอาเลือดนะครับ แต่มันก็อาจจะเดินช้าๆหน่อยใน fight ดีปะเนี่ย fight แบบนี้
There is a mountain that stretched for thousands of miles.
โอ้ผมว่าไม่น่าดีเท่าไหร่นะเนี่ย
No need for prayers.
ผมไม่น่าจะเล่นต่อแล้วดีกว่าทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเล่นต่อแล้วเราพลาดมาเราเสียก๊อตเราอาจจะโดนจบบ้านเลยก็ได้นะ
One desires to win the war, yet no one pays heed.
ถอยไหมเอลสุนายไปถอยเถอะ
The dance is finished. Cat dance. No need.
รับเลนนะผมโอ้โห คือเราตายรัวๆเลยว่ะทุกคน
Your wishes will come.
ผมต้องไปเคลียร์เลนบนให้ทีมแล้วเนี่ย
Cat dance.
เพราะว่าเลนตรงข้ามกับก๊อตเนี่ย wave มันติดป้อมเราเลยอ่ะ
No need for prayers.
เฮ้ย
Cat dance.
อุ้ยโอ้โหโดดพลาดนะ
And
เดี๋ยวได้อยู่ครับผม
the stars is vast. Where is my
มีลิงมาช่วยครับ
going?
เกือบละ การที่เขาเอาแข่งมาเนี่ยมันก็เอามาแก้เราได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็จะโดดไม่โดนเหมือนกันพอเราโดดไม่โดนเนี่ย skill 2เราก็จะไม่ลด cooldown ทุกคน มันก็จะเป็นแบบภาพเมื่อกี้นี้เลยเราก็จะแพ้ครับ ไอ้ภาพที่เขากด2หลบเราได้เนี่ยก็แบบนั้นเลย เราก็จะแพ้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่า skill 2เราจะ cooldown นานมากเอ้ย ไอ้นี่มันข้างไปแล้วครับกระโดดเข้าไปยังไงเนี่ยฝั่งผมมีกัน5คนเลยนะ
The war dance is
หวังจะแย่งเหรอ
yet
<laughs>
celebrate victory. The dance is finished and
เดี๋ยวผม warp เติม warp เติมเลือดก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวลิ้นเป็นไรเนี่ยทำไมพูดเพี้ยนจังเลย แล้วเดี๋ยว <laughs> ซื้อบูทวิ่งครับเพื่อจะวิ่งไวไปช่วยเพื่อนนะครับผม เบอร์นะช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ
Everyone desires
พูดผิดพูดถูกไปยังไงเนี่ย
yet no one pays heed to the cries on the battlefield.
รั่วจริง เราสับกลับมาเป็นลด cooldown ต่อจริงๆเนี่ยเราจะไปเล่นกัน CC เลยก็ได้นะแต่ว่า CC ทีมนู้นเนี่ยมันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับผม ถ้าเกิดเราไปเล่นบูตต้านสถานะเนี่ยลด cooldown เราจะได้แค่35นะครับ แต่ว่ามันก็แลกกันมากับการที่เราเล่นใน fight ได้ง่ายขึ้นแต่ตรงนี้ เพื่อนตีบ้านก็น่าจะจบแล้วครับผมแต่เพื่อนบอกเอาคนก่อนเอาคนก่อนก็จัดให้ เอ้ย
No.
โดดหลบไป แล้วลิงผมไม่ไหวแล้วตีบ้านแล้วทุกคน GG ครับเกมนี้ ผมไม่ได้ดูว่าผมฆ่าไปเท่าไหร่แต่เหมือนจะฆ่าไป10กว่าตัวอยู่นะ เกมนี้นี่ก็น่าจะไม่พ้นเรานะ MVP แล้วน่าจะได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย Lauriel XQ มันก็เล่นสนุกดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอา safe เอาชัวร์เนี่ยไปเล่นพวก Purify เนี่ยมันจะดีกว่านะครับ Purify มันทำให้เราเนี่ยรำได้ต่อเนื่องมากขึ้นถ้าเกิดเราโดนขัดนิดนึงอ่ะ แบบขัด 0.5 ก็อาจจะทำให้เราตายได้แล้วนะ Lauriel โห damage 30 เปอร์เลยนะครับผมเยอะจัด score kill 15 2 11เรียกว่ามีส่วนร่วมใน fight เยอะมากๆนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ Lauriel XQ นะครับผมก็ไปลองเล่นตามดูได้นะแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่า Lauriel XQ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น Lauriel Purify เนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ